เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา กันด้วยนะครับผมพบกับผมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือเรามาจัดการกับเกมแมวครับมาดูกันว่ามหากาพย์ครั้งนี้ อี พี ที่หกเราจะปิดจบน้องแมวได้ลงหรือเปล่าท่านผู้ชมถ้าปิดได้ลงก็ถือว่าสุดยอดกันไปเลยนะพร้อมกันหรือยังฮะพร้อมกันหรือยังกับเกมแมวตอนนี้ก็หกแสนกว่าแล้วกับทุนห้าบาทของเราโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาถึงจุดจุดนี้กันได้นะท่านผู้ชมคือมันแบบ มันโคตรเอาอ่ะ พูดตรงๆว่ามันโคตรเอาอ่ะ แบบ มาดิใครจะทำได้อีกอะใครจะทำได้ขนาดนี้อีกอะ ผมมันจะท่านผู้ชมจะได้รู้นะว่ามันใช้ความพยายามมากจริงๆนะมาถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรูปาก้ากันด้วยนะกดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะพร้อมกันแล้วก็ไปใส่หน้ามันกันเลยครับผมกับเบ็ดละสี่ร้อยไม่มีลดไม่มีเพิ่มเพราะมันเพิ่มไม่ได้แล้วนะ ไปกันเลยสิบหมุนครับ สิบมาครับผมแล้วคูณสองดอกแรกก็แตกมาเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบแล้วอีกสามร้อยยี่สิบ หกร้อยยี่สิบครับหกร้อยสี่สิบ โอ้โหสี่ร้อยแปดสิบครับ เอาครับ เอาฮะ ก็ถือว่าได้เรื่องนะท่านผู้ชมได้เรื่องนะมีมีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรวะมีลุ้นน่ะมีลุ้นน่ะผมบอกเลยว่ามีลุ้นน่ะ โอ้โหสาหร่ายแตกมาพันสองครับ ชื่นฉ่ำหัวใจเหลือเกินฮะ ชื่นฉ่ำหัวใจเหลือเกินฮะ ชื่นฉ่ำหัวใจเหลือเกินแล้วคูณสี่ดอกนี้เอาเรื่องอยู่นะ หมาดิ หมาดิ เอ้ยสวยแล้ว คิวแตกพร้อมวายครับผมหกสิบบาทแล้วพัดแตกมาสองเอแตกหรือเปล่าโอ้โหซูชิมาครับ โอ้โหสิบบวกวายครับ และเอ้ย มันหล่นมาไงวะท่านผู้ชม scatter ห้าตัวมันร่วงมาไงอะ เชี่ย ดูโคตรโคตรครับผมบอกเลย อย่าบอกว่ามาอีกนะมาอีกดีมา ลุ้นแบบฟรีในฟรีเลยอะช็อตเนี้ย เคแตกมาครับผมซูชิต้องมาแล้วล่ะขอร้องเลยสาหร่ายมาซูชิต้องมาแล้ว ไม่มาว่ะท่านผู้ชม ซูชิไม่มาว่ะ โอ้โหคูณแปดฮะ สาหร่ายแตกมาพร้อมวายครับ ก็จริงว่าเนี่ยแตกทีละหมื่น ก็น่าลุ้นอยู่นะก็น่าลุ้นอยู่นะผมบอกเลยก็น่าลุ้นอยู่นะ แล้วสั่นๆดอกนี้เป็นอะไรฮะเป็นอะไร เป็นที่เน็ตกูเองครับผม โอ้โห ไปครับผมคูณสิบสี่ครับแล้วสาหร่ายแตกมาแบบนี้สองหมื่นฮะ สิบแตกมาอีกรอบหนึ่งฮะ เอาอยู่ ก็พอได้นะท่านผู้ชมสองหมื่นสี่ฮะพอได้อยู่พอได้อยู่ เก็บเล็กว่าสมน้อยฮะไม่ว่า จะครบไม่ครบเราก็น่าจะพอกับ อี พี นี้แล้วมั้งดูทรงอะดูดูจากทรงอะท่านผู้ชมสองหมื่นห้าครับผม โอ้เหนื่อยมากท่านผู้ชม เดินทางมาถึง อี พี ที่หกกันจนได้นะ คูณยี่สิบแล้วตอนนี้คูณยี่สิบสองฮะเหลืออีกหนึ่งหมุนจะมาเพิ่มหรือเปล่า พัดมาสวยงามครับหนึ่งหมื่นแล้วสิบดอกนี้อีกครับผมขอเดือดเดือดหน่อยดี ได้อยู่นะท่านผู้ชม เจ็ดหมื่นสองพัน ฮะเงินรางวัลรวม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็ถือว่าได้ลุ้นน่ะ โอ้ เอาไป เขาเรียกว่าไงมันเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะเนี่ยมันมันถือว่ามันมันเหนื่อยพอสมควรอยู่นะ เราแบบว่า เราพอแค่นี้ไหมมันจะได้ไม่เจ๊งไงท่านผู้ชม ถ้ามันเจ๊งก็แล้วไปอะไรอย่างงี้หรอ เอาดิวะมันต้องให้ไปให้สุดดิวะระดับช่องซูรูปาก้าแล้วเราต้องงัดให้สุดครับผมไป อย่าท้อใจครับเพราะว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือพามอะไรครับเนี่ยยังมีแรงเล่นมุกอยู่นะ ยังมีแรงเล่นมุกอยู่นะ ไม่รู้อะแตกน้อย แตกน้อยปะเนี่ย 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 เรียบร้อยฮะไม่มาเลยอะ เอาไปสักสิบหมุนปะ ไม่มาพอละไม่ไม่เล่นละคอนทงคอนเทนต์ โอ้โหมันจะมาให้อีกเหรอมันเวอร์ไปนะถ้ามันจะมาอีกอะเออว่าอยู่ คืออยากให้มานะแต่ว่ามันมันคงไม่มามันเวอร์จัดเลยอะ เฮ้ย มาไง เออ เบ่งพลังแล้วฮะตอนนี้สู้อย่างเดียวครับ กายพร้อมใจไม่พร้อมครับเอ้ยไม่ใช่ใจพร้อมกายไม่พร้อมมาช็อตนี้ แล้วแมวมาอีกสองตัวคุณสิบฮะ โอ้โห เบ็ดละสี่ร้อยอ่ะท่านผู้ชม แล้วคูณสิบสี่มาครับผมดอกนี้พันกว่าบาท คูณสิบหกครับ เอาอยู่นะเอาอยู่เอาอยู่ผมบอกเลยว่าเอาอยู่ แล้วแมวมาอีกสองตัวเป็นคูณยี่สิบครับเหลือหมุนสุดท้าย อุ้ยสาหร่ายสองหมื่นแปดเลยเหรอพัดมาอีกครับหมื่นหกครับ โอเค โอ้โหสี่หมื่นสี่อะ เงินรางวัลรวมครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบบาท ก็ถือว่าเราก็ใกล้ความจริงพอสมควรแล้วนะ ขอยัดลีฮะลีลีเฮ้ยอย่าบอกว่ามานะ ได้อยู่ได้อยู่ คิวแตกมาคูณแปดตอนนี้หกพันนะ แล้วโคมไฟอ่ะเท่ามาคือแบบผมบอกเลยหลายหมื่น ตีไงผมบอกเลยหลายหมื่นถ้าโคมไฟมา โอ้ยขอบคุณครับ มีกำลังใจสู้ต่อแล้วฮะ รี bet ครับขยับ bet จึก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 แล้วกดยาวไปเลยฮะ run เลยฮะ run เลยฮะ กดเองแล้วตอนนี้เราคูณหกมาแบบนี้หกพันฮะ แล้วโอ้โหคิวบวกสิบมาอีกแล้วครับผมโอ้โห พัดดอกนี้มาอีกเก้าหมื่นนะ เฮ้ยใกล้แล้วว่ะท่านผู้ชมใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว โอ้โหหนึ่งแสน ขออีกห้าหมุนอะถ้าไม่แตกคือเลิกเลยท่านผู้ชมไม่แตกคือพอแล้ว ผมว่าเหนื่อยมากแล้วโอ้ยแมวมาเยอะๆแบบนี้มีโอกาสนะผมบอกเลย มีลุ้นอะแล้วแมวรวมกันคูณสิบสองหมื่นเก้าครับ โอ้โหหมุนแรกก็ หมุนแรกก็โชว์พลังไปแล้วตอนนี้ สิบมาโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบ พัดดอกนี้หมื่นเก้าโอ้โหใกล้เคียงครับใกล้เคียง ได้ลุ้นฮะได้ลุ้น ท่านผู้ชมมันขาดสามพัน ขาดสามพัน มาหน่อย มาคือจบฮะ เรียบร้อย โอ้ จะร้องไห้ครับท่านผู้ชม โอ้โหถึงเป้าหมายกันสักทีครับผมเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรูฟาก้ากันด้วยปรบมือกันด้วยที่เดินทางมาถึง อี พี ที่หกกันครับผมขอปิดจบมหากาพย์ ทุนน้อยล่าเงินล้านนะใครขอมาก็พักไว้ก่อนนะช่วงนี้เหนื่อยจัดเลยท่านผู้ชมเหนื่อยมากๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคลิปอะไรเกมอะไรก็ขอกันมาได้ทางคอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้กราบเท้าลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีครับ